วันนี้มากินข้าว มาย่างมาเร็วๆ เพื่อน มา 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 มาเฮ็ดคอนเฟิร์มใส่นะ
โอ้ย ภาพมันต้องแจ้ง
นี่ได้แจ้งได้เนี่ย
บ่แจ้ง บ่แจ้ง
แจ้งไว้มาเบิ่งเนี่ย นั่นแจ้ง แจ้งมากๆ เลย เนี่ย เอิ้นเพื่อนหยุดมาเฮ็ดคอนเฟิร์มบ่ เอิ้นหยังคอนเทนต์บ่
คอนเทนต์
<laughs> นึกว่าเฮ็ดคอนเฟิร์ม ร้านนี้ก็คือร้านอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ซอยยูคอนต้นไม้ใหญ่ แซ่บ ได้หลายน้ำพร้อม
หายไปยัง
เอาบ่กินบ่เพื่อน
กินมาแล้ว
กินหยัง
บะหมี่ทองดี
ครับ ร้านนี้ผมมากินหลายเทื่อแล้วล่ะ นี่มื้อนี้ล่ะ
เอาไลฟ์สดอยู่ดิ
บ่ บ่ไลฟ์ดอก อัดไว้ล่ะ
เออ อัดไว้
ครับ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เห็น
เอา
เห็นเขาเจ้าคือได้เงินหลายแท้แต่เด้อ สำหรับซุมเฮานี่มัน
มันบอกเขานะบ่ได้นะ บอกเขาบ่ได้
ได้คือเก่านั่นแหละ สำหรับ
อธิบาย อธิบาย
สำหรับซุมเฮามันคือยากนะ
เรื่องผู้ติดตาม เรื่องอะไรเนี่ย บางคน 900 ตั้งค่าได้แล้ว บางคน 6,000 5,000 3,000 ได้แล้ว บางคน 2-3 หมื่นยังไม่ได้
มาอธิบายสู่ฟังหน่อยหยุด
โอ้ อธิบายไม่ได้ ตัวนั้นไม่ได้
ผมก็เพิ่งหาเทสนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็เลยโพสต์แหลก
ที่อยากจะโพสต์แหลก โพสต์ขยันโพสต์เลย
โพสต์แหลกร้านเลย
เออ
เดี๋ยวรำคาญนะพี่น้องนะ แซ่บเลยเนี่ย ซอยยูคอนเนี่ย
ไม่บอกว่าเขาตัวต้องตัว
เอานำกันจะเป็นหยัง
บอกแล้วไม่ใช่ ตัวกินไปแล้ว
แซ่บอีหลีเลย
เออ คนต้องจบ
มันคือดาวเนาะ มอมกลับเลย
มันคืออยากได้
ซอยยูคอนเด้อ อาหารตามสั่งต้นไม้ใหญ่ แซ่บอีหลีครับ ให้หลายเนาะครับ อาหารประจำผม หมูกรอบพริกหยวก เพิ่งรู้ว่าเจ้าของร้านมันเป็นกุ๊กเก่า
เก่าเลยครับ
กุ๊กเก่าแม่ยาไปแล้ว ธรรมดาที่ไหนแม่ยาจังหวัดอุดร จะไม่ต้องเอาไปนั่ง
ป้ายว่า จอดปั๊มหนึ่ง ใช่ ปตท.สาขาหนองหาน
ครับ
หมุดมียอดขึ้น
กำลังหาเด็ดคนถอกคอนเทนต์คือเพิ่นทางเที่ยวได้เงินได้ทอง เอาหนามาคั่วใส่แน่นี่
บ่ บ่ ขออธิบายด้วยว่าอันนี้มันตัวกินเนี่ย ตัวกินเป็นภาษาใหญ่ แล้วมันคือกินเหล้าอยู่บ้าน แล้วโกนหัวเนี่ย เดี๋ยวติดตัวกัน
คนแหลกเบิด โกนฮอนหมานอนโกนหมดแล้วเพื่อนเนี่ย แม่นบ่ครับ แม่นชื่อร้านอาหารตามสั่งซอยยูคอนต้นไม้ใหญ่แม่นบ่ครับ
ตามสั่งซอยยูคอนต้นไม้ใหญ่
ครับ เนี่ย เจ้าของร้านตามสั่งซอยยูคอนต้นไม้ใหญ่ ผมมากินสี่ห้าเทื่อแล้วล่ะ แต่ทันได้กินแนวอื่นเลย เพิ่นมีผัดเผ็ดหมูป่าว่าซั่น เดี๋ยวผมจะมาชิมอันนั้นเทื่อหน้า สิชวนยุนมาชิมผัดเผ็ดหมูป่า ไข่เจียวหมูสับผมชิมแล้ว ผัดกะเพราผมชิมแล้ว แต่ส่วนมากจะเป็นหมูกรอบพริกหยวกเนี่ยแหละครับ อาหารประจำตัวผม แข้วบ่มีดอก แต่ว่ามัก โอ้ แซ่บหลาย น่าสัตว์ละ
ปกติคะ
ฝากร้านนี้ด้วยครับเด้อ อาหารตามสั่งซอยยูคอนต้นไม้ใหญ่ แซ่บหลายให้หลาย ราคาคนธรรมดาเลยล่ะ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ ฝากเราผ่านกันเด้อ โพดแหลกช่วงนี้ โอ้ เผ็ด